อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้มาโม้อีกแล้วนะฮะ เป็นมีดที่อยากได้มาพักใหญ่แล้ว ในที่สุดก็ได้มาสักทีนะฮะ Microtech Stitch นะครับผม อ่า จริงๆเนี่ย อี Microtech Stitch อันนี้เนี่ย มันสำหรับผมนะ มันประมาณเดียวกับ ไอ้ แซด ที อันนี้เลย นี่เขาเรียก แซด ที อะไรนะ ผมลืมแล้ว ดูดิ แซด ที แซด ที ศูนย์ศูนย์ห้าห้า นะครับ อ่า เหมือนยังไง คือไอ้ตอนที่ แซด ที ศูนย์ศูนย์ห้าห้า เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยไอ้มันเพิ่งออกมามั้ง ผมไปจับครั้งแรกเนี่ยที่ร้าน Oversea นะครับ อ่า อันนี้เนี่ยมันจะ เนี่ย มีอันเนี้ย อ่า การเปิด flipper นะ นี้มันติ่งมันซ่อนอยู่นะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมจับมาเนี่ย อ่า ก็สวยดีนะฮะ งานดีอยู่แล้วนะ แซด ที นะครับ แต่ว่าไม่ชอบการเปิดเลย คือแบบเปิดไงวะ เปิดไม่เห็นได้เลย เปิดไงวะ นะฮะ ลำบากมากนะครับ ก็เลย อ่ะ คืนคืนเจ้าของไป ไม่ได้สอยนะฮะ จนไปไปมาๆเนี่ยผมมา realize ว่า เฮ้ย นี่มันงานของ จี ที ซี นะฮะ จี ที ซี เป็นช่างมีดบราซิลนะฮะ อ่า นะฮะ เราไม่มีปัญญาซื้อมีดมันหรอกนะครับ และรุ่นนี้เนี่ยมันทำงานออกมาได้ดีเลยนะฮะ คือดูเนี่ยมันได้อารมณ์เหมือนงานตัว custom ของ จี ที ซี เลยนะครับ ซึ่งเจ๋งมาก มา realize ว่ามันเจ๋งมาก ตอนที่มันขายหมดไปแล้ว มันหาซื้อไม่ได้นะครับ อ่า แต่ยังดีนะฮะ ที่อันนี้เนี่ย อ่า ซี อ่า หามาให้ได้นะครับ เป็นมือสองนะครับ อ่า นะครับ ก็ได้มานะฮะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน Microtech Stitch นะครับ ออกมานานแล้วนะครับ แล้วก็ครั้งแรกที่เห็นที่ได้จับจริงๆเนี่ยก็ร้านซีนั่นแหละนะครับ เห็นปุ๊บก็ เออ มีดทรงเนี้ยผมว่าใครเห็นใครใครก็ชอบแหละนะฮะ มีด มีดทรงเนี้ยนะฮะ แต่เห็นแล้วแบบพอเห็นของจริงแล้วแบบมันใหญ่ไปไหนวะนะฮะ มันใหญ่ไปไหนวะ อ่ะ คุณ คุณดู เนี่ย เนี่ย จริงๆ อ่า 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 ดูในมือไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่ะ คุณเทียบกับอันนี้แล้วกันนะฮะ เทียบกับ อ่า Delica นะฮะ สำหรับผมเนี่ยผมว่า Delica นี่เป็นมีดที่ที่ขนาดกำลังดีอ่ะ ขนาดกำลังพอใช้งานสำหรับมือคนทั่วไป เนี่ยกำลังดี ถืออะไรอย่างเงี้ยกำลังดี เนี่ยด้ามใบประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะ คุณดูนะ ปิดใบ Delica นะ วางเทียบกับไอ้ Stitch เนี่ยนะครับ นะฮะ ดูดิ มันใหญ่ไปไหนเนี่ยนะครับ อ่ะ ลองเปิดใบนะครับ Delica นะฮะ Stitch นะฮะ ดูดิ ใหญ่ไปไหนนะฮะ จะใหญ่ไปไหนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือมันเป็นออโต้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผม อ่า ไม่ค่อยชอบมีดออโต้นะฮะ ไม่ค่อยชอบมีดออโต้ออกข้างนะฮะ อ่า หนึ่งเลยเนี่ยมันต้องดูแลรักษานะฮะ คือถ้าเนี่ยมันปิดอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นการที่ เขาเรียกอะไรวะ อ่า สปริง สปริงมันไม่ได้อยู่ที่ rest position นะฮะ มัน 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 มันง้างอยู่เหรอ อ่า นะครับ แล้วถ้าเก็บไว้นานๆเนี่ย เดี๋ยวสปริงมันจะเสียนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ อ่า อีกเรื่องคือ ผมนึกคิดไว้แล้วเนี่ย ไอ้ ไอ้ ไอ้ยี่ห้อดังๆที่ทำเป็นออโต้เปิดข้างเนี่ย Microtech Protech เนี่ย มันจะเปิดแรงนะครับ ยิ่งแบบไอ้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย คุณดูปึกนะครับ ไอ้คุณดู คุณดู คุณดูผมเปิดคุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะฮะ ดูจากในคลิปจริงๆมันแรงนะฮะ หรือถ้าคนไม่คุ้นเคยเนี่ยนะฮะ มีหลุดมือ อ่า ถึง ถึงแม้ ถึงแม้ แม้เป็นผมเนี่ยนะฮะ ถ้า ถ้าแบบหยิบใช้งานจริงอ่ะ รีบๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เผลอๆมีหลุดมือนะ นะฮะ เสียวหลุดมือมากเลยนะ หยิบมาใช้งานอะไรอย่างเงี้ย หลุดมือนะครับ หรือไม่นี่ก็นี่ก็เสียวแม่งกูเปิดจะไป อ่า ไปไม่จะไปกระแทกโดนอะไรปะวะ อ่า นะฮะ ก็เลยปล่อยมันไป นะครับ ปล่อยมันไป คิดตอนนั้นคิดในใจนะแบบ เอ้ย เดี๋ยวถ้าอยากได้ขึ้นมาจริงๆ เดี๋ยวค่อยมาซื้อทีหลังนะครับ ก็ทำเรื่อยๆแหละนะฮะ อ่า จนเมื่อไม่นานมานี้ในที่สุดก็เอาวะ อยากได้สักที ซื้อสักทีดีกว่านะครับ ก็หาซื้อ เอ้า เอ้า หาซื้อไม่ได้ บางคนบอก discontinue ด้วยซ้ำ ผมก็ อ่ะ ขี้เกียจสั่งเมืองนอกมาประกาศตามหานี้ไม่มีใครปล่อยให้สักทีนะฮะ เนี่ยจนเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยคิดนะ เอาวะ สั่งนอกก็ได้ ตามหาทั้งโลก ไม่มีขายอ่ะนะฮะ ก็ขายอยู่เนี่ย อ่า ทั้งคืนน่ะ จนวันรุ่งขึ้นน่ะ ก็เจอคนขายอยู่สองเล่มนะฮะ อ่า เล่มหนึ่งอยู่อิตาลีนะฮะ อีก อีกเล่มหนึ่งเป็นคนอเมริกันนะครับ อ่า ก็ อ่า จำ ตอนนั้นเนี่ยคุยกับคุณ คน คนอเมริกันอยู่ อยู่ อยู่ อยู่เลยนะฮะ แล้วก็ อ่า คุณหน่อยก็ทักมานะฮะ เห็นบอกว่าจะผมตามหานี่เหรอ ก็เลยปล่อยให้อันหนึ่งนะฮะ ก็ขอบคุณคุณหน่อยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เหมือนกันเลย คือไม่รู้เป็นอะไร ตอน ตอนมีขายไม่สน พอ พอจะอยากได้เอาขึ้นมา เสือกเลิกขายซะงั้น อ่า นะครับ อ่ะ นะฮะ ในที่สุดก็ได้มานะฮะ ได้มาจากคุณหน่อยสภาพใหม่กริป ใหม่กริปกริปนะครับ อ่า ใหม่สะอาดไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ อ่า ตอนได้มาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันยังไม่ break in หรืออะไรอย่างนี้นะ หรืออาจจะเก็บ เก็บไว้นาน รู้สึกมัน คุณหน่อยเก็บอยู่สองปีนะฮะ ไอ้ปุ่มกดนะครับ หรือว่าไอ้การ ไอ้มีดที่แบบไอ้พับๆอย่างเงี้ยนะครับ มัน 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 มันฝืดนิดหนึ่งนะครับ มันไม่ได้ smooth อย่างนี้นะครับ อ่า ปกติเนี่ยถ้าเป็นมีดพับทั่วไป อ่า ผม ไอ้ตรงจุดหมุนอะไรเงี้ย ผมไม่ใช้น้ำมันนะฮะ ไม่ได้หยอดน้ำมันอะไรนะครับ ก็ ก็มันไม่ได้ฝืดอะไรอะ ผมว่าถ้ามีดดีๆอะนะฮะ มันไม่ฝืดหรอกนะครับ ดิ แบบเนี้ย อ่า อันนี้ข้างในเป็น อ่า ball bearing มั้งผมจำไม่ได้นะครับ ลื่นมากเลยนะครับ ก็ ก็ไม่ได้ ไม่ได้หยอด ไม่เคยคิดเรื่องหยอดน้ำมันอะไรนะฮะ คือตอนเล่นมีดใหม่ๆก็มีหยอดแหละ แล้วรู้สึกว่ายิ่งหยอดน้ำมันมันยิ่งเก็บฝุ่นน่ะ มัน มันไม่จำเป็นน่ะนะครับ อ่า ก็ไม่ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้สนใจเรื่องหล่อลื่นอะไรเท่าไหร่นะฮะ อ่า แต่พอได้มาอันนี้ อ่ะ สงสัยมันเป็นสปริง มันเป็นกลไกนะฮะ อ่า ทั้งจุดหมุน ทั้งปุ่มกดกดเนี่ย ผมนึกถึง อ่า พวกอะไหล่ปืนนะ มันก็ควรจะมีอะไรหล่อลื่นมั่งนะฮะ เอาหล่อลื่นมาหยอดนะครับ โอ้โห เนี่ยลื่นขึ้นเยอะเลย อ่า ปุ่มลื่นนะครับ อ่า ไอ้ ไอ้ใบหมุนนี้ก็ อ่ะ นะฮะ อ่า นะฮะ ลื่นขึ้นพอสมควรนะครับ อ่า เนี่ย คือจะบอกว่าไอ้มีดออโต้อ่ะมันต้องดูแลนะครับ แล้วถ้าเก็บอย่างเงี้ยพับไปเก็บไว้นานๆ เหมือนที่บอกอ่ะ สปริงมัน มัน มันไม่อยู่ใน rest position น่ะนะฮะ มัน มันเหมือนง้างอยู่อย่างเงี้ย เก็บไว้แบบนานๆน่ะ มันนานแบบเป็นสิบปีอะไรเงี้ย ผมว่าสปริงมันก็อาจจะพังได้นะ วันหนึ่งคุณหยิบขึ้นมา นึกขึ้นไม่ได้ออกมาดู คุณกดปุ๊บ มันอาจจะไม่เด้งเปิดนะครับผม อ่า อะไรอย่างนี้นะ ไอ้หล่อลื่นเนี่ย ตอนนี้ผมชอบไอ้นี่มากเลยนะครับ เนี่ยผมใช้อันเนี้ยนะครับ อ่า ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ ให้คุณดูน้ำข้างในอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบ อ่า เหนียวเหนียวหนืดหนืดนะเนี่ย มัน มัน มันค่อนข้างใสเลยนะครับ อ่า หยดไปก็ใสๆ แต่รู้สึกมันลื่นว่ะ ลื่นดีนะครับ แล้วก็มันคงไม่ได้เก็บฝุ่นอะไรมากมายนะ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ อันนี้มันแถมมาจาก อ่า ซื้อไกปืนของไกสลี่แล้วมันแถมมานะฮะ อืม ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าไอ้ ไอ้ ไอ้ซองจิ๋วนี่ใช้หมดแล้วผมจะไปหาซื้ออะไรได้ที่ไหนนะครับ อ่ะ กลับมาที่มีดนี้กันต่อนะครับ มีดยี่ห้อ Microtech รุ่น Stitch นะครับผม ซึ่งไอ้รุ่นเนี้ยเขาทำตามดีไซน์ของมีดยี่ห้อ Boga Blade นะครับ รุ่น Stitch เหมือนกันนะครับ อ่า ก็อันนั้นมันเป็นมีด custom อะเนาะนะครับ อ่า Microtech ก็ทำดีไซน์ออกมาในเป็นรุ่น Production นะครับ Boga Blade นะฮะ เป็นยี่ห้อของช่างมีดชาวเซอร์เบียนะครับ เซบาสเตียนเบเรนีนะครับผม เขาเอาชื่อของคุณแม่เขาที่เสียไปแล้วนะฮะ Boga มาตั้งเป็นชื่อยี่ห้อนะฮะ ก็คือเป็น Boga Blade นะครับ ดีไซน์เขาเด็ดขาดมากนะครับ เนี่ย โดยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะ ผมว่าอาจจะเป็นรุ่นที่สร้างชื่อของเขาเลยนะครับ อ่า แล้วก็ Microtech กับไอ้ Boga Blade เนี่ยร่วมงานกันมาหลายรุ่นแล้วนะครับ อ่า Microtech ก็ถ่ายทอดผลงานดีไซน์ของ Boga ออกมาได้ดีนะครับ อ่า สวยอะนะครับผม อ่า นะฮะ อ่า ไม่ใช่มีดรุ่นที่เพิ่งออกนะ ออกมานานหลายปีแล้วนะฮะ ก็ อ่า อ่า ลองไป Google หาข้อมูลหรือว่าดูรีวิวอะไรต่างๆนานาใน ใน ใน YouTube ในเว็บอะไรได้นะครับผม อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกสั้นๆแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้นี่คือจะเป็น อ่า มันมีหลายสีหลายแบบนะฮะ อันนี้สำหรับ สำหรับเวอร์ชันเนี้ย มันเป็นที่เขาเรียกว่า อ่า Bronze Standard นะครับ ใบออกสีบลองๆหน่อยมั้ง อ่า อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า สวยดีนะครับ แล้วก็เป็นมีด มีด มีดนี้เป็นมีดระบบออโต้นะครับ อ่า กดเปิดนะครับผมอ่าถ้าตรงเนี้ยมันมันมันล็อกอยู่นะครับผม เนี่ยอ่ามันมันมันเปิดมันเปิดไม่ได้นะฮะเปิดไม่ได้มันล็อกอยู่นะครับแล้วก็อ่าค่อนข้างปึกนะฮะเนี่ยเราถ้าเราแบบปิดปิดกระแทกเงี้ยอาจจะรู้สึกแบบมันขยับได้นิดหน่อยแต่มันนิดเดียวนิดเดียวนะฮะผมถือว่าปึกอ่ะไม่ได้แบบก๊อกแก๊กน่ารำคาญนะครับผมแล้วก็ปุ่มเปิดนะครับอ่าปุ่มเปิดมันก็จะไปเปิดเนี่ยตรงเนี้ยที่ขยับเนี่ยเห็นอยู่ใช่ไหมฮะอ่าต้องกดให้สุดนะฮะต้องกดให้สุดนะฮะอ่ากดอ่าสุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับแล้วก็ด้วยแรงสปริงนะครับใบมีดก็จะเปิดมา เนี่ยประมาณนี้นะครับอ่านะฮะ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้แรงนะครับนี่แรงนะครับถ้าคนไม่คุ้นเคยนี่อาจจะมีหลุดมืออาจจะมีสะดุ้งได้นะครับผมอ่านะฮะปุ่มนี้ก็ต้องกดให้สุดนะครับถึงจะเปิดแต่ผมลองนะสมมุติสมมุติแบบอ่าอ่าไม่ได้จิกนิ้วลงไปลองไปเปิดนะผมกดกดอย่างเงี้ยกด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 อ่าอ่า มันก็มีออกเหมือนกันนะมันก็มีออกเหมือนกันนะครับอ่านี่เมื่อกี้ไม่ได้จิกนิ้วไปนะเนี่ยกดกดอย่างเงี้ยนะครับก็มีออกเหมือนกันอ่านะฮะเก็บใบก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยพอเปิดพอพอเปิดมาก่อนพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยนะฮะพอเปิดมาไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเว้าๆตรงเนี้ยก็จะมาชนกับ อ่าไอ้ lock bar เรียก lock bar ป่ะวะเนี่ยตรงเนี้ยมาชนไว้นะครับพร้อมกับไอ้กลไกของปุ่มกดเนี่ยล็อกเข้าไปที่โคนใบนะครับประมาณนี้ปุ๊บ อ่านะฮะอ่าเปิดเสร็จแน่นปึกนะฮะไม่มีคลอนเลยนะฮะแน่นปึกแน่นปึกเลย นะครับอ่านะฮะแล้วก็เวลาปิดก็เช่นกันเวลาปิดก็ต้องกดต้องกดให้สุดนะฮะต้องกดให้สุดนะฮะเพื่อเป็นการ unlock นะฮะกดสุดปุ๊บเนี่ยแล้วมีดก็จะพับเก็บมาได้นะครับก็ต้องพับออกแรงนะฮะออกแรงฝืนสปริงนะฮะ จนกดเข้าล็อก อ่านะครับตอนที่จะเข้าล็อกนะฮะก็นี่คุณก็ดูนะฮะเข้าล็อกนะฮะโคนมีดก็จะมาชนกับอันนี้ตรงเนี้ยนะฮะพร้อมกับปุ่มล็อกเข้าล็อกนะฮะ ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับอ่า ผมอยากบอกว่ามันเป็นมีดที่เปิดยากนะฮะเปิดยากคือมันยากตรงไหนวะแค่กดมันแค่นี้เปล่าวะไม่ใช่นะคือคือผมหมายความว่ามันแค่กดนี่แหละแต่มันแรงนะครับ มันมันมันเนี่ยถ้าคนไม่คุ้นเคยอ่ะนะฮะหรือรีบรีบเปิดเนี่ยนะฮะมันต้องมีหลุดมือนะครับผมอ่าหรือไม่งั้นนะผมว่าถ้าใช้งานจริงๆนะแบบเนี่ยดึงออกมาจากกระเป๋ากางเกงนะมือมันจะทรงอยู่อย่างมือมันจะตำแหน่งอยู่อย่างเงี้ยนะฮะอ่าก็อาจจะเป็นแบบกดนะนะฮะมีดออกมาก็ประคองอยู่นะครับแล้วก็เปิดค่อยปล่อยไปเปิดอ่ะอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอ่าเวลาปิดก็กดให้สุดนะฮะแล้วก็ใช้สองมือปิดก็ง่ายๆนะครับผมอ่าถ้าจะใช้มือเดียวก็อาจจะต้องมีความคุ้นเคยหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับผมผมเห็นหลายหลายหลายคนเนี่ยเวลาพูดถึงอ่ามีด Microtech เนี่ยโดยเฉพาะมีดสปริงนะเหมือนอย่างเนี้ยคอม Combat ทู Don นะนะเห็นบ่นบ่นกันว่ามันแข็งนะครับอ่าปุ่มเปิดแข็งปิดเปิดแข็งอะไรนู่นนี่นะฮะผมว่าถ้าคุณถ้าคุณบอกว่าไอ้นี่แข็งนะคุณคุณปิดอันนี้มือเดียวไม่ได้อะนะครับอ่านะฮะอ่าผมอาจจะคุ้นเคยหน่อยนะครับอาจจะปิดง่าย นะครับ อ่า นะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่า จับใช้งานก็ อ่า ถ้าจับธรรมดาก็แบบโอ้โห ใหญ่ไปไหน นะครับ ก็อาจจะจับอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ด้ามเหลือไปเนี่ย อะไรประมาณนี้ นะครับ อ่า นะฮะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นมีดที่สวยงามนะครับ อ่า น่ามีไว้นะครับ แต่จะ อ่า ใช้งานได้ดีหรือเปล่านะฮะ ด้วยระบบออโต้ ด้วยขนาดอะไรของมัน ก็คิดเอาเอง นะครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ